ลาบหอยเชอรี่จ้า มาเด้อไปกินข้าวนำป้าดาเด้อค่ะพี่น้อง แซ่บๆจ้า ค่ะไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มีป้าดาสิพามาลาบหอยเนาะค่ะเนาะ หอยเชอรี่ค่ะ ใส่น้ำปลาร้าใส่ชูรสลงไปเลยเนาะค่ะพี่น้อง เมนูง่ายๆเนาะค่ะเนาะ ค่ะพี่น้อง ใส่ข้าวคั่วใส่ชูรสลงไปเนาะค่ะเนาะ หอมข้าวคั่ว อร่อยอร่อย หอมเนาะค่ะพี่น้อง หอมหลายๆ หอมข้าวคั่ว แซ่บๆนะคะพี่น้อง ข้าวแลงป้าดาเด้อจ้าเด้อ ข้าวแลงข้าวแลง หาง่ายๆเนาะค่ะเนาะ อยากไปเลี้ยงงัวกับไปเก็บหอยกลางทงมันเนาะค่ะพี่น้อง บ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง หยอดน้ำปลานิดนึง ใส่น้ำลงจังหน่อย อืมหอมคักค่ะพี่น้อง มามามาแซ่บๆนำป้าดาเด้อค่ะเด้อ หัวพอดีคำเนาะค่ะ ลาบหอยเชอรี่ โอ้ยเป็นตาแซ่บคักพี่น้องมาเด้อค่ะเด้อ แซ่บๆค่ะ บักนาวเนาะค่ะพี่น้อง โอ้มะนาวน้ำหลายๆ แล้วแซ่บๆเนาะค่ะเนาะ ลาบหอยเชอรี่ ตักใส่จานเลยเนาะค่ะเนาะ แซ่บๆเด้อค่ะเด้อมาเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะเด้อทุกผู้ทุกคน อยู่ทางไกลทางไกลเนาะค่ะเนาะมากินลาบหอยเชอรี่นำป้าดาเด้อค่ะ แซ่บๆข้าวแลงเนาะค่ะเนาะ อืมอร่อยอร่อยนะคะ อ้าว สุดยอด มาเด้อค่ะเด้อ กินลาบหอยกับป้าดาเด้อค่ะเด้อ ค่ะ ก็มีผักกระโดนเนาะค่ะเนาะยอดโดนเนาะค่ะ ผักไข่แยงแล้วก็ ผักพายเนาะค่ะเนาะ ผักกันตรง ค่ะ แซ่บๆเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะค่ะค่ะ ขอบคุณ การติดตามแล้วก็เข้ามารับชมช่องป้าดาเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าดาเนี่ยเด้อค่ะเด้อ เป็นกำลังใจ ให้กันและกันเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะสวัสดีจ้า